I love you, can you call me señorita? I wish I could pretend I didn't need you, but everything's just you, la la la, it's you, la la la. Ooh, I really, ooh, I should be coming for you. ไม่รู้เพลงนี้จะโดน ต้องเลื่อนไปเลย ไม่รู้มันจะโดนอันนี้หรือเปล่า สวัสดีค่ะไอเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอแชร์ไปก่อน รัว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 ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาแบ่งปันการเป็นเนื้อแท้นะคะ การเป็นตัวตนของคุณจริงๆอ่าเพื่อความสำเร็จนั่นเองอ่านะคะ เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ ช่วยกันนะคะ เป็นเนื้อแท้ ปังแน่อ่า <laughs> ขนมปังอะปังแน่ อิชูลาลาลาโอ้คุณไม่นี่โอ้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 มาหาด้วย อืมหาไม่หา หาวต่อหน้าประชาชีกันเลยทีเดียวเคดึงดึงพลังงานเท่ากับพลังเงิน พลังเงินเท่ากับพลังงาน พลังงานน้อย เงินก็น้อยตามนะคะพลังงานเยอะเงินก็เยอะตามนะคะอ้าวแชร์กันค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ทุกคนจ๋าที่รักทุกคนเฮ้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 สวัสดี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 เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักนิดนึงเดี๋ยวรอรอเพื่อนอีกสักนิดนึงนะคะใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ตุ่นด้วยนะคะทุกคน ตุ่นก็จะส่งใจอ่าแล้วก็ปัญญาแล้วก็การแบ่งปันความรู้ต่างๆให้ทุกคนนะคะ ได้มีความสุขสำเร็จอ่ามั่งคั่งอ่าไปก่อนเลยนะคะอ่าอีกสักเพลงไหมเพลงนี้ก็ชอบมากเลย ทำไมเสียงโอ้ Something just like this.
该怎么去形容你最贴切？拿什么跟你做比较才算特别？对你的感觉强烈，却又不太了解。只凭直觉，你生活在
Alien Walker
被子里的舒服，却又像风捉摸不住。
เพลงนี้จะโดนไหมอ่ะ เอาเอาเอาเพลงไทยดีไหม
ถึงพี่ต้องโอนแต่ว่าพี่อยากโอนไวถึงพี่ส่งโจรแต่
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยตุนยินดีมาแนะนำทุกคนแล้ว สวัสดีค่ะ
เลยพี่ส่งโจรและน้องจะชอบไหมพี่ไม่พี่หน้าตาหรอกน้องไม่ต้องตกใจน้องไม่ต้องตะโกนเพราะว่าพี่จะไม่ทำอะไร
แต่พี่ พลังงานเท่ากับพลังเงินไหนวันนี้ใครนะคะห่อเหี่ยวบ้าง
น้องน่ารักแท้
หนังติดพี่มันไม่กล้าทักน้องสวยเกินที่พี่จะเอื้อม <laughs> อ้าวมากันแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องนะคะ การเป็นเนื้อแท้อ่าการเป็นเนื้อแท้คืออะไรอ่าการการที่เราเป็นเนื้อแท้นะคะ มันคือชัยชนะจากการที่คุณเป็นตัวของคุณเองแบบแท้จริงอ่าแบบไม่เสแสร้งไม่ต้องตามคนอื่นอ่านะคะแต่เราทุกคนมีเอกลักษณ์มีเป็น limited edition อยู่แล้วอ่าพูดแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้ท่าทางแบบนี้รูปร่างแบบนี้ผิวพรรณแบบนี้นะคะไม่ต้องเออนะคะไม่ต้องแบบว่าโอ้โหต้องแบบว่าฉันจะต้อง perfect ก่อนฉันถึงจะต้องออกมานะคะแบ่งปันหรือฉันจะต้องแบบว่าอะไรอ่ะ เออฉันจะต้องนะคะ โอ้โหจมูกโด่งอะไร หรือแบบว่าฉันจะต้องขาวใสมากๆก่อนอะไรอย่างนี้นะอ๋อไม่เกี่ยวนะคะการที่เราจะมาแบ่งปันในสิ่งที่เราต้องการนะคะสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราให้อะไรออกไปนะคะ เราสามารถเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครได้เลยอ่ะการเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครนี่แหละที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมั่งคั่งไหนคุณรู้จักโน้ตอุดมไหมอ่าคุณรู้จักโน้ตอุดมไหมเขาเป็นตัวเองไหมเออเขาต้องไปลอกเลียนชาลีแชปปินหรือเปล่าหรือเขาต้องไปลอกเลียนอะไรเอ็ดดี้เมอร์ฟี่หรือ <laughs> ดาราใครอ่ะดาราฮอลลีวูดที่แบบต้องโอ้ตลกอะไรอย่างงี้แบบอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะโน้ตอุดมเขาก็เป็นตัวของเขาเองอ่าหรือเจ๊น้ำอ่าคุณรู้จักเจ๊น้ำไหมคะเจ๊น้ำเขาก็เป็นตัวของเขาเองอย่างไม่เกรงใจใครเลยก็จะพูดอะไรที่มันแบบว่าตรงๆเป็นตัวของตัวเองแบบนั้นคุณก็สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อ่าอย่างตุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมตุ่นก็เป็นตัวของตัวเองนะคะตุ่นก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ไปแบบว่าอ่าเลียนแบบคนนั้นเลียนแบบคนนี้อะไรอ๋อ นะคะเราเลียนแบบนะคะไปนะคะมันก็ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวจริงไหมแต่ทุกอย่างมันก็คือเนื้อแท้ของเราเราจะเป็นได้นานเราจะเป็นตัวของตัวเองเราจะแบบว่ามั่นใจอ่ะถ้าเราเป็นเนื้อแท้เราจะมั่นใจใช่ไหมการที่เราเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆมีอำนาจมากๆมีความสัมพันธ์ที่ดี มากๆนะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ทำรายได้ได้สูงที่สุดอ่าเป็นคนที่ นะคะ มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่ เป็นนะคะตัวเองจริงๆอ่าเป็นตัวเอง มากๆเลยนะคะหมายถึงหน้าคุณอ่านะคะเห็นว่านะคะพวกเขาเป็นอย่างไรก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่าต่อหน้าคุณเขาเป็นยังไงลับหลังเขาก็เป็นแบบนั้นอ่าคนที่เป็นเนื้อแท้คนที่เป็นตัวของตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครนะคะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะเขาต่อหน้าและลับหลังเขาเป็นแบบนั้นอ่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นเนื้อแท้ในตัวของเขาเองนะคะและนะคะพวกเขาเหล่านี้นะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ เขาไม่เป็นคนที่กลับไปกลับมาอ่าเขาไม่ใช่กลับไปกลับมาอีกอย่างหนึ่งต่อหน้าคนนี้อีกอย่างหนึ่งต่อหน้าคนนี้อีกอย่างอ๋อ ไม่ใช่นะคะเขาเป็นนะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อทั้งตัวเขาเองและต่อผู้อื่นอ่า โอ้นะคะสุดยอดไหมนี่แหละนะคะการที่เราจะเป็นเนื้อแท้เป็นแบบนี้อย่างที่ตุนบอกนะคะเป็นซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนั่นเองอ่านะคะสุจริตมากๆนะคะแล้วก็เขาจะมีนะคะ มีอิเล็กตรอนในระดับที่สูงมากๆพวกเขาเป็นพวกที่นะคะ เป็นเนื้อแท้นะคะ เขาไม่ต้องพยายามอ่าเขาไม่ต้องพยายามเป็นใครเขาไม่ต้องแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยเขาเป็นชีวิตที่เบิกบานแล้วก็ไหลลื่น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 สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะเออนะคะไหลลื่นแล้วก็ได้ผลลัพธ์ไหลลื่นแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบนั้นเลยนะคะเพราะเขามั่นใจในตัวเองเขาเป็นเนื้อแท้เขาเป็นแบบนี้แหละ เพื่อนก็บอกว่าเขาเป็นแบบนี้อ่าเพื่อนก็บอกอ๋อใช่ใช่เขาเป็นแบบนี้อ่าใช่ไหมต่อหน้าและลับหลังอ่าเป็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่านะคะ คนนะคะที่เป็นนะคะพ่อนะคะหรือเป็นครูหรือเป็นพระอาจารย์นะคะหรือเพื่อนอยากให้คุณเป็นอ่านะนะคะคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยคุณไม่ได้เป็นแบบที่พ่ออยากให้เป็นครูอยากให้เป็นพระอาจารย์อยากให้เป็นหรือใครหรือต่างๆบอกให้คุณเป็นนะคะคุณเป็นตัวของคุณเองอ่า นะคะใช่ไหมใช่ไหมตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวคุณหรือเปล่าอ่าคุณต้องกลับไปคิดแล้วนะตอนนี้ฉันเป็นตัวของฉันเองหรือเปล่าหรือฉันกำลังแบบว่านะคะเอ่อเลียนแบบอะไรนะคะแล้วมันแบบว่า ไม่มั่นใจอ่าไม่มั่นใจไม่เป็นเนื้อแท้ของตัวเองอืมลองสังเกตตัวเองดูนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้ง่ายอ่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะไม่งั้นทุกคนก็กลายเป็นมหาเศรษฐีโอ้โหแบบมั่งคั่งเหลือเฟือกันหมดแล้วใช่ไหมถ้าเรานะคะเป็นคนที่แบบเป็นเนื้อแท้มากๆเป็นแบบว่ามั่นใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราแต่เราสามารถฝึกได้อ่าเราสามารถฝึกได้คนที่นะคะสำเร็จนะคะ อ่ามันนะคะเขาเรียกว่ามันจะมีอุปสรรคที่ใหญ่อ่ามากั้นเรานะคะอุปสรรคนั้นก็คือเสียงในหัวของเราอ่าเสียงในหัวของเรานี่แหละนะคะหรือความเชื่อเก่าๆหรือความคิดลบเก่าๆที่เราได้สะสมมาตลอดสิบปียี่สิบปีสามสิบปีบางคนสี่สิบปีบางคนห้าสิบปีบางคนจะหกสิบแล้วคุณใช่ไหมอ่านั่นแหละนะคะคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังโดนเสียงในหัวหรือความเชื่อเก่าๆนะมันมาปิดบังคุณอ่านี่แหละนะคะเขาบอกว่า เริ่มจากความกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณจริงไหม คุณเคยแบบไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะว่าเราโง่เราจะดูโง่ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นใช่ไหมนะนะคะนี่แหละ ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนส่วนใหญ่ก็คือการกลัวที่จะดูโง่ในสายตาของผู้คนอ่าใช่ไหมการที่จะดูดูโง่ในสายตาของคนอื่นสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือกลัวขายหน้าอ่านะคะกลัวขายหน้าและกลัวมากกว่าความตายซะอีกอ่าเคยก่อนหน้านี้เคยพูดถึงสถิติไปแล้วจำได้ไหมอ่านะคะ และเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างตัวคุณกับความน่าเชื่อถือด้วยแต่เมื่อคุณได้เป็นตัวของตัวเองอ่านะคะทุกคนก็อยากจะเป็นแบบนั้นคุณมีโอกาสที่จะเข้าถึงจุดแข็งอ่าที่พระเจ้าให้คุณมาทุกคนอาจจะบอกแบบนี้ทุกคนมีจุดแข็งของตัวเองทุกคนเป็น limited limited edition ใช่ไหมถึงที่ผมเคยเล่าเนาะทุกคนมีแบบทุกคนมีของทุกคนมีศักยภาพทุกคนมีแบบเป็นตัวของตัวเองอะตัวเออเป็นเขาเรียก unique unique เป็นเอกลักษณ์อืม นะคะของตัวเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะ นี่แหละนะคะเพื่อนะคะคุณน่ะมีอยู่แล้วในตัวเพื่อที่จะเป็นตัวคุณอย่างเนื้อแท้นั่นคือเวลาที่คุณมีประสิทธิภาพมากที่สุดคุณต้องการมีประสิทธิภาพหรือศักยภาพในตัวเองดึงออกมาใช้ได้มากที่สุดไหมล่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเป็นเนื้อแท้ของคุณอ่านะคะและการจัดการเสียงในหัวอันทรงพลังมากๆนะคะเพราะมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้คุณได้ตระหนักรู้และสัมผัสถึงประสบการณ์ของคุณของคนที่คุณเป็นจริงๆก็คือจิตวิญญาณของคุณไง ก็คือที่ตุ่นให้ทุกคนทำทำสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่กับภายในและเราจะรู้ว่าเราชอบเรารักเราเป็นตัวเองแบบไหนอ่านี่แหละคือการที่เราอยู่กับตัวเองแล้วเราจะรู้ว่าเราคือใครเราต้องการอะไรเราเป็นแบบไหนเราชอบอะไรเออนะคะไม่ต้องไปควานหาใน Google ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ในโอ้โหนะคะโซเชียลต่างๆอ๋อนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราทั้งหมดเลยโจทย์ทั้งหมด คำตอบอยู่ภายในเราทั้งหมดเลยอยู่ภายในใจเราทั้งหมดเลยอยู่ภายในกายของเราทั้งหมดเลยนะคะ อยากเป็นตัวเองอย่าไม่เกรงใจใครไหมอ่าคุณจะรู้สึกถึงการเป็นอิสระ อืม เป็นเนื้อแท้เป็นตัวเองอย่าไม่เกรงใจใครคุณจะอิสระมากคุณจะเบิกบานคุณจะมีความสุขคุณไม่ต้องไม่ขึ้นอยู่กับใครคุณไม่ต้องอยู่ในแบบว่า กรอบหรืออะไรของใครที่แบบว่าเราจะต้องแบบว่ายอมหรือรู้สึกแบบว่า ไม่ชอบแต่ก็ต้องทำอะไรแบบเนี้ยอ๋อ นะคะเราสามารถเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครได้นะคะและนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า เออ นี่แล้วก็บอกว่านะคะ แม้เสียงในหัวอ่านั้นนะคะเป็นของคุณก็จริงแต่มันไม่ได้เกิดจากเสียงคุณ เสียงในหัวอาจจะเป็นเสียงของแม่ที่เคยบอกเราว่าอย่าทำอันนู้นนะอย่าทำอันนี้นะอย่าลงทุนนะมันไม่ดีมันน่ากลัวมันเสี่ยงอ่าคุณคุณคุณเก็ตเนาะใช่ไหมนะคะ มันไม่ได้เกิดจากเสียงของคุณนะคะมันมาจากเสียงของคนอื่นที่คอยบอกคุณที่เขาคอยเตือนนะคะควรทำอะไรอีกเสียงอาจจะบอกคุณว่านะคะคุณควรเป็นใครอ่าควรแสดงแบบไหนมีเพื่อนรักคนหนึ่งนะคะเคยนะใช้เวลาหลายปีเพื่อที่จะออกจากความสัมพันธ์นะออกจากนะคะความสัมพันธ์แย่ๆนะคะอันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างนะคะ ก็คือนะคะเขานะคะบอกว่านะคะ อ่ามันแย่ขนาดไหนก็คือคนที่เธออยู่ด้วยอ่าคนที่เธอเธออยู่ด้วยนะคะนิสัยไม่ดีขั้นที่ว่า พาเธอไปยังหน้ากระจกและบอกเธอว่าเธอน่าเกลียดขนาดไหนทุกวัน มีคนแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ เธอคนนั้นผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่าจะต้องแบบว่าอยู่กับคนนี้ใช่ไหมได้รู้สึกว่าด้อยรู้สึกว่าเออนะคะผู้ชายคนนี้ฉลาดมากเลยนะคะเขาบอกว่า พาเธอคนนี้นะคะอันนี้ตัวอย่างนะพาเธอคนนี้ไปที่กระจก ทุกวันแล้วก็บอกเธอว่าเธอดูตัวเธอสิในกระจกอ่ะเธอน่าเกลียดขนาดไหนอ่าคุณดูนะคะนี่นะคะเขาทำร้ายเธอขนาดนี้นะคะ อ่านะคะเธอควรจะรู้สึกสำนึกบุญคุณที่เขาได้อยู่กับเธอนั่นเห็นไหมเพราะว่าเธออัปลักษณ์มากและโชคไม่ดีเลยเธอดันไปเชื่อเขาอีกเธอดันไปกลัวไปเชื่อเออนะคะที่เขาแบบพาเราไปทำหน้ากระจกทุกวันว่าเราน่าเกลียดเราน่าเกลียดใช่ไหมอ่านะคะอันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างนะนะคะ เขาด้วยสินะคะเธอช่วยเขาด้วยสินะคะเธอก็เลยกลายเป็นคนที่ห่วงใยว่าจะต้องเอาใจเขาอ่าเขาฉลาดมากผู้ชายคนนี้นะกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้เลยจะต้องแบบว่าต้องเอาอกเอาใจต้องแบบว่ากลัวผู้ชายคนนี้จะทิ้งอ่านะคะ กลัวสูญเสียความเป็นตัวเองในที่สุดอ่านะคะในที่สุดจนกระทั่งเธอได้จัดการเสียงในหัว วิธีแก้ไข ถ้าเกิดใครมีสถานการณ์แบบนี้เหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะมีหนทางแก้ไขก็คือนะคะให้คุณจัดการเสียงในหัวของตัวเองอ่านะคะ จะเข้าใจว่าแฟนของเธอนั้นกดขี่เรานะนะคะถ้าใครมีแฟนแบบนี้นะคะให้ฟันธงเลยว่านะคะแฟนนะคะกดขี่เรามากเลยนะคะเราโอ้โหถ้าเราน่าเกลียดแล้วมาคบกับเราทำไมอ่ะอ่าจริงไหมถ้าเราน่าเกลียดถ้าเราไม่ดีอ่ะโอ้ไม่มีแบบว่าไม่ใช่แล้วนะนะคะเขาบอกว่า อ่าและเขานะทำให้เธออยู่แต่กับอารมณ์ที่ย่ำแย่เห็นไหมบอกว่านะคะเธอน่าเกลียดเธอดูกระจกสิเธอน่าเกลียดเห็นไหมและเขาไม่นึกถึงว่านะคะในความรู้สึกนะคะของผู้หญิงทุกคนนะก็ต้องการที่จะดูดีดูสวยดูแบบว่าเป็นที่ เขาเรียกอะไรรักศรัทธา เชื่อมั่นนะคะพึงพอใจกับแฟนอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่มาบอกว่าเธอน่าเกลียดเธอแบบว่าไม่สวยหรืออะไรแบบนี้โอ้โห <laughs> นะคะทำร้ายความมั่นใจของเธอมากเลยนะคะทำร้ายจิตใจด้วยนะคะอ่ะ แล้วก็อยู่กับอารมณ์ที่แบบว่า เหมือนกับนอยอ่ะเนอะอารมณ์แบบว่าไม่มั่นใจอารมณ์กังวลอารมณ์ไม่มีความสุขนะคะและนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าโชคดีมากๆที่คนนี้ได้นี่ถึงจะบอกหนทางแก้ไขนะคะความเข้มแข็งที่เข้ามาควบคุมเสียงในหัวของเธออ่านะคะเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เธอเปลี่ยนแล้วนะคะเพราะเปลี่ยนเสียงในหัวฉันไม่ได้น่าเกลียดฉันเป็นคนที่มีคุณค่าคุณบอกตัวเองแบบนี้นะคะและผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกตัวเองเปลี่ยนใหม่นะคะเขาได้เข้ามาอบรมสัมมนาแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนใหม่ว่าเขารู้คุณค่าในตัวของเขาเองเขามีบางอย่างที่สุดยอดเขามีของใช่ทุกคนมีของทุกคนมีเป็น limited edition ทุกคนเก่งทุกคนเจ๋งทุกคนยอดเยี่ยมในแบบของตัวของเราเองนะตอนนี้เธอเริ่ม รู้คุณค่าในตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเธอมีความสุขและมีความสัมพันธ์นะคะ มีมีความสุขแล้วก็มีอิสระอ่ามีอิสระในตัวเองตอนนี้เธอล้อมล้อมนะคะรอบล้อมไปด้วยคนที่นะคะคนที่ เข้าอกเข้าใจเธอคนที่ชอบในความเป็นตัวเธออย่างแท้จริงเห็นไหม ยังไงซะเราทุกคนเนี่ยนะคะต้องมีคนนะคะต้องนะคะต้องใช้คำว่าต้องเลยนะต้องมีคนที่แบบชอบเราในแบบที่เราเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นเนื้อแท้ในแบบที่เราเป็นแบบนี้นะคะเออนะคะนี่แหละนะมันมีคนของเราอยู่แล้วอ่าอย่างที่ตุนบอกนะมันมีคนในแบบของเราอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละเขาบอกว่า และชอบในความสามารถของเธอด้วยเธอมีความสุขมากกว่านะคะแต่ก่อนเนอะและก็สามารถทำรายได้สร้างเงินให้กับเธอได้มากขึ้นด้วยเออนะคะรวมถึงพลังอย่างล้นเหลือของเธอเธอได้อนุญาตให้ตัวเองเป็นเนื้อแท้เป็นตัวจริงเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครอย่างที่บอกเออนะคะและเธอสง่างามขึ้นมากเธอมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการนะคะออกจากการดูถูกนะคะหรือถูกคนอื่นข่มเหงรังแกอ่านะคะตอนนี้เธอ เป็นคนที่มีคุณค่าทรงพลังอ่าเป็นคนที่มั่นใจเป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองแล้วอ่านะคะลองคิดถึงมันดูนะคะอย่างเช่นคุณตอนนี้คุณนะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณทำธุรกิจหรืออ่าตอนนี้คุณนะทำธุรกิจหรืออ่ามีคุณมีความรักความสัมพันธ์นะคะหรือคุณต้องการหุ้นส่วนอ่านะคะ คุณต้องการคนที่แสดงละครเก่งหรือคุณอยากจะเจอคนที่เป็นตัวของตัวเองอ่านะคะคนที่จริงใจคนที่ซื่อสัตย์มากกว่ากัน โอ้โหนะคะแพงในแพงนะคะวันนี้แพงในแพงมากเลยนะคะ คุณต้องการแบบไหนนะคะคุณสามารถดึงดูดคนแบบนั้นโดยการที่คุณก็เป็นแบบนั้นคุณเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครคุณเป็นเนื้อแท้ของคุณคุณเป็น แบบไหนคุณก็แสดงออกมาแบบนั้นเออคุณนะคะซื่อสัตย์ในตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคนอื่นคนอื่นก็ซื่อสัตย์ ต่อคุณอ่านะคะและคุณก็จะดึงดูดคนดีๆคนที่เป็นแบบคุณเข้ามาอ่านะคะคนที่ไม่จริงใจนะคะคนที่นะคะเอ่อไม่ดีกับคุณก็จะค่อยๆนะคะโละออกไปจะออกไปเองนะคะจะดีดออกไปเองเลยนะคะคนที่ไม่ใช่นะคะก็จะนะคะไม่ได้อยู่ในวงโคจรของเราอย่างแน่นอนเออนะคะตุนฝากไว้นะใครนะสนใจนะ ไปฟังนะคะย้อนไปได้นะคะดีมากๆวันนี้นะคะและนะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาแบ่งปันกันต่อนะคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะตุ่นก็ฝากไว้และใครนะคะถ้าสนใจนะคะ ร่วมธุรกิจกับตุ่นนะตอนนี้ก็มีธุรกิจออนไลน์ด้วยนะคะถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะสร้างรายได้นะคะ นอกจากที่เราจะนะมาเล่นโทรศัพท์นะนะคะเสียค่าอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็เสียเวลาอีกนะคะเอาเวลานั้นนะคะมาสร้างรายได้ในโลกออนไลน์กันดีกว่าเออนะคะเล่นเป็นเห็นเงินล้านเออดีไหมเล่นโทรศัพท์เป็นเห็นเงินล้านโอ้โหนะตุ่นฝากไว้ให้คิดนะคะแล้วก็ไปย้อนฟังนะวันนี้ตุ่นไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย